สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงผัง ไพ่ทาโร่ 21 ใบผัง จริงๆการดูไพ่ทาโร่เนี่ยมันมีผังเยอะแยะมากมายแล้วแต่ ว่าใครถนัดแบบไหน บางคนก็อาจจะคิดผังขึ้นมาเองเพียงแต่ว่า ผังไพ่ชุดเนี่ย พี่ป้อมเรียนมากับครูสุนทรีคนที่เป็นผู้ประสิทธิ์ประสาท สอนวิชาไพ่ทาโร่ให้ ในตอนนี้ครูได้จากโลกนี้ไปนานหลายปีแล้ว เนื่องจากว่าผังไพ่ทาโร่ที่ครูสุนทรีใช้ดูจะใช้ดู เป็นเขาเรียกเป็นเมนหลักของครูเลยครูจะไม่ว่าลูกค้าคนไหนมาเนี่ยครูก็จะเปิด20ใบนี้ แต่จริงๆเนี่ยก็คือเปิดทั้งหมด21ใบก็คือไพ่เมเจอร์มี21 22สิ22ใบ แต่ว่าจะดูทั้งหมด21ใบเขาครูเรียกไพ่ผังไพ่ทาโร่ชุดนี้ว่า ผังไพ่เมจิก21ใบ ทีนี้พอมันเป็น21ใบเนี่ยมันก็ต้องใช้พื้นที่เยอะหน่อย ได้ เนื่องจากว่ากลัวว่าการดู21ใบมันจะไม่ค่อยมีคนรู้จักก็เลย หรือว่าหายไปตามกาลเวลาก็เลยเอามาใส่ไว้ในหนังสือ เล่มนี้ หนังสือที่ชื่อ Tarot Tree of Life แล้วก็ระบบสัญลักษณ์ซึ่งพี่ป้อมเป็นคนเขียนเองแต่ตอนนี้ หนังสือหมดแล้ว ยังไม่ได้คิดจะพิมพ์ใหม่ในเร็วๆนี้อาจจะพิมพ์ใหม่ในเร็วๆนี้เพียงแต่ว่าอาจจะพิมพ์แค่ไม่กี่เล่มเพราะว่ามัน ไม่อยากสต็อกของมันไม่ได้ขายแบบว่าโอ้โหเป็นร้อยเล่มมันขายทีละ10 20เล่ม มันก็จะ ต้นทุนแพงสักหน่อยนึงทีนี้เราก็จะมาดูผังไพ่เมจิก21ใบ มันจะใช้ทั้งหมด คือพื้นฐานเลยจริงๆเนี่ยมี10 20ใบ เริ่มตั้งแต่1 2ถึง10แล้วก็11ถึง20แล้วก็จะมีใบหนึ่งเนี่ยเอามาวางไว้เป็นดัมมี่คือใบที่0มองเห็นไหมโอเคนะ ทีนี้วิธีเลือกไพ่ วิธีสับไพ่วิธีเลือกไพ่ก็คือแล้วแต่คุณจะสับไพ่แบบไหนก็ได้ โอเคสับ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  แล้วก็จะใช้มือไหนก็ได้มือซ้ายมือขวา ให้คุณลูกค้าแบ่งเป็น2กอง พอแบ่งเป็น2กอง เอาวางอย่างนี้เอาใหม่นะ แบ่งเป็น2กอง วางอย่างนี้ปุ๊บ ตัวนี้ กองนี้มาไว้ข้างบน อันนี้ก็คือเคล็ดหมายถึงว่าวิธีแบบใช้ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยหลายๆคนก็นิยมใช้กัน ในกรณีนี้ก็คือ Empress เราก็สมมติอย่างนี้เราก็พลิกอย่างนี้ไว้เราก็เก็บเอาไว้ก่อนเรามาวางไว้อย่างนี้นี่อย่างนี้หรือเก็บไว้ก่อนก็ได้เพราะว่าเราจะให้คุณลูกค้าเป็นคนเลือก เราก็ คลี่ไพ่แล้วก็ให้คุณลูกค้าเลือก กองแรกก่อน10ใบ อย่างนี้วิธีง่ายสุดเลย เกียรเลือก นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สมมุติว่าคุณลูกค้าเลือกจากการที่เราคลี่ไพ่อย่างนี้แล้วให้คุณลูกค้าหยิบเราได้ละ กองแรก10ใบเราวางไว้ก่อน แล้วให้คุณลูกค้าเลือกใหม่อีก10ใบ เพื่อประหยัดเวลาในการเลือก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคเราได้แล้วเราก็จะเก็บไพ่ที่คลี่ขึ้นมาเนี่ยออกไปก่อนเราก็จะได้2กอง10ใบกองที่2กับ10ใบกองแรก ทีนี้แล้วก็ใบแรกที่เลือกก็วางไว้นี่ทีนี้เราจะมาดูนี่ก่อน นี่ขยายมาจะได้เห็นชัดๆเราก็จะวาง1ถึง10แล้วก็ใบที่11ถึง20เราจะเรียงกันตามนี้ก่อน นั้นดังนั้นกองแรกก็จะอยู่ แถบล่าง กองที่2ก็จะอยู่แถบบน เนื่องจากพอใช้10ใบยิ่งเป็นไพ่ใบใหญ่ยิ่งใช้พื้นที่เยอะ เมื่อกี้เราเวลาเราวางอันนี้ก่อน มันก็จะอยู่ข้างล่างถูกไหมคะเราก็จะ1 2เราก็จะวางไว้อย่างนี้ 3 4 5 6 7 8 9 10จะกินพื้นที่ ใช้พื้นที่เยอะ แต่ดู20ใบจึงไม่เหมาะกับไพ่ทาโร่ที่ใบใหญ่ ส่วนกองที่2ก็จะเริ่มจากข้างล่างก่อน เห็นไหมมันโต๊ะพอมันโต๊ะมันแบบว่าไม่ใหญ่พอไม่รู้จะวางไว้ตรงไหน เริ่มจาก 1 11 12 13 14 15 16 7 18 9 20ค่ะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้สับไพ่อะไรดีนักก็ไม่เป็นไรแต่ว่า ประมาณนี้ อันนั้นนะจ้า ก็จะเริ่มจาก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20จะเห็นว่าไพ่มันต้องใช้พื้นที่แล้วก็ใบที่เราออกมาตอนแรกเนี่ยเราก็จะวางไว้อย่างนี้ เห็นไหมก็จะวางไว้ข้างบน ทีนี้เราก็จะมาดูก่อนในนี้เราจะแบ่ง 1เขาเรียกว่า3แถวแรกก็คือรวมทั้งข้างบนและข้างล่าง1แถว2แถว3แถวจะเห็นว่าเราจะให้มันเป็นสีเดียวกันคือสีม่วงรวมทั้งตัวข้างบนด้วย อันนี้แทนปัจจุบันอดีตปัจจุบันอนาคตหมายถึงแทนตอนเนี้ยเรากำลังเกิดอะไรขึ้น ส่วน แถวที่ตัวที่แถวที่4ทั้งข้างบนข้างล่างเนี่ยแทน lover หรือความรักของเราในช่วงนี้อันนี้คือสิ่งแวดล้อม ส่วนตัวใบที่6แล้วก็16ข้างบน แทนเราตอนนี้เราเป็นยังไงสถานการณ์ตอนนี้7แล้วก็17แทนผู้ช่วยเหลือเรามีตัวช่วยไหมมีใครคอยช่วยไหมหรือต้องเผชิญ สถานการณ์เพียงลำพัง ส่วนตัวใบที่9ข้างบนและข้างล่างเนี่ย แทนเป้าหมายที่เราอยากได้ ในคำถามนั้น ส่วน10กับ20เนี่ยแทน final จริงๆสุดท้ายแล้วเนี่ยเราได้อะไรบ้างเราผลสุดท้ายแล้วเนี่ยมันได้อย่างที่เราคิดไว้หรือเปล่า สมมุตินี่เรามาดูก่อน ขยับนิดนึงมา เราก็จะแบ่ง เป็น3ใบแรก รวมทั้ง ใบนี้ ถ้าเราดู20ใบ เยอะๆอย่างเงี้ยแล้วเราใช้ไพ่ ทาโร่ซึ่งไม่ใช่ หน้าตาแบบไรเดอร์ ถ้าคุณไม่คุ้นเคยกับชุดนั้นคุณอาจจะงงสักหน่อยนึง คำแนะนำในช่วงแรกๆถ้าแบบว่าหัดดู อยากเปิดแบบนี้ ให้ใช้ไรเดอร์ก่อนจะได้ไม่งง นี้เราวิธีดูเราก็จะดูก่อนสถานการณ์ตอนนี้มันคืออะไร แล้วก็ ตัวนี้ก็คือ Lover ข้างบนและข้างล่าง ตัวนี้คือสิ่งแวดล้อม อาจจะหมายถึงเพื่อนร่วมงาน colleague เพื่อนร่วมงานออฟฟิศเพื่อนคนอื่นๆ อันนี้ตัวเราตอนนี้ นี่คือตัวเราตอนนี้ มีคนคอยดูแลหรือช่วยเหลือไหม ส่วน2ใบนี้คืออารมณ์ moody ตัวนี้คือเป้าหมายส่วนตัวนี้คือ final สิ่งที่ ผลลัพธ์ท้ายสุดแล้วเป็นยังไง อันนี้วิธีดูเขาก็จะดูตรงนี้ก่อนเขาก็จะดูแถวที่1แถวที่2และแถวที่3แถวที่1แถวที่2แถวที่3แล้วก็จะดู แถวที่1แถวที่1แถวที่2แถวที่3แล้วก็จะดู แถวที่6ก็คือณตอนเนี้ยของเราเนี่ยกำลังเป็นยังไง จะได้ไม่งง เราก็จะมาดูก่อน1 2 1 2 3ของเราคืนนี้4 5 6คือตอนนี้ในตอนนี้สถานการณ์เหมือนแบบต้องตัดสินใจ แต่ว่าคุณไม่รู้จะตัดสินใจยังไงดีเพราะตอนนี้คุณ เหมือนกับแบบกำลังเครียดตอนนี้ก็คือเรารู้แล้วว่าเขามีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ เพียงแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจแบบไหนเพราะตัว Judgment เนี่ยคือการตัดสินใจละ จะเลือกทางไหนแล้วเขาก็เครียดไม่รู้จะเลือกทางไหนทีนี้เขาจะตัดสินใจเรื่องอะไรเราก็มาดู อ๋อมันมีเรื่องเกิดขึ้นในชีวิต เรื่องที่แบบว่าเยอะแยะมากมายเลยดูซิมี Temperance การเปลี่ยนแปลง Death การที่สุดบางอย่าง เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่คลี่คลายไปไหนเพราะว่ามันมี Hangman คาราคาซังงานก็เยอะ มีเรื่องที่ต้องให้คิดงานหลายอย่างช้า แล้วก็หลาย เดส่วนใหญ่10แล้วก็ Death เนี่ยมันคือเรื่องบางเรื่องที่ต้องจบเพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้จบทุกเรื่อง เพียงแต่ว่าแม้มันจะมีเรื่องยุ่งวุ่นวายอยู่เนี่ยเพียงแต่ว่าคุณได้ตัว Empress นี่แสดงว่าสถานการณ์โดยทั่วไปของคุณก็ไม่ ได้แย่และเลวร้ายอะไรขนาดนั้นเพียงแต่ มันเป็นประสบการณ์ชีวิตหนักๆที่ต้องผ่านแต่ว่า โดยเขาเรียกโดยปัจจัยพื้นฐานเนี่ยได้ Empress ก็คือปัจจัยพื้นฐานในชีวิตยังดีอยู่เพียงแต่ว่าต้องเลือก นี่เราก็จะมาดู ตัวนี้ก็คือเรา yourself now ตัวเลือกมีตัวนี้คือ helper ไม่มีใครช่วย ไม่มีตัวช่วย ไม่มีแบบว่าต้องไปหาคนช่วยไม่มี ส่วนตัวนี้ moody ก็คือสิ่งที่ moody หรือว่าอนาคตอันใกล้เนี่ยมัน คุณอยากจะให้มันผ่านดูแล้วเนี่ยงานมันน่าจะผ่านได้ คุณน่าจะสามารถผ่านงานนี้ได้ ทีนี้เป้าหมายของคุณก็คือ นี่อันนี้คือเป้าหมาย อันนี้คือ goal คุณอยากให้งานนี้มันไปรอด คุณอยากกอดเงินเอาไว้ คุณอยากให้มันรอดเพียงแต่ว่า สิ่งที่ได้จริงๆนี่มันอาจจะไม่ได้เหมือนอย่างที่คิด ห้าดาบเนี่ยคือการที่ต้องไปต่อสู้กับคนอื่น หรือว่าการทะเลาะเบาะแว้ง ส่วนหกถ้วย มันเป็นมิตรภาพการให้เราระมัดระวังเรื่องมิตรภาพ ต้องระมัดระวังเรื่องการทะเลาะ ไม่ ส่วนตัว Lover เนี่ย เนื่องจากว่าเรา ไม่มีตัวตนจริงๆ Lover อาจจะยังไม่ได้มีแฟน ยัง ชิลๆยังมีความสุขกับแฟน ยังมีความสุขกับความรักของตัวเอง รักตัวเองมากกว่า ส่วนสิ่งโดยนี่สิ่งแวดล้อมแสดงว่าโดยทั่วไปเนี่ยสิ่งแวดล้อมค่อนข้างโอเค มีเพื่อนมีมิตรสหายดี ไม่ได้เลวร้ายและโดยทั่วไปแล้วชีวิตค่อนข้างโอเค เพียงแต่ว่ามันเจอสถานการณ์ที่จะต้องตัดสินใจและจบสถานการณ์บางอย่าง มันอาจจะจบมาไม่สวยหรูอย่างที่คิด อันนี้ก็คือ ไพ่เมจิก 21 ใบ นี่ก็จะมาดูอันนี้คืออดีต ปัจจุบันและอนาคตเราสามารถมองแบบนั้นได้ อดีตก็คือมันมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นปัจจุบันมันมีเรื่องบางเรื่องที่จะต้องจบเราต้องเดินหน้าเพียงแต่ว่ามันยังจบไม่ได้ มันยังคาราคาซังอยู่ แล้วมันก็ มีผลเสียหาย ซึ่งผลเสียหายเนี่ยมันอาจจะนำมาซึ่งการทะเลาะกับคนอื่น พอเรามันไม่มีไพ่เงินเกิดขึ้น มันไม่ใช่เกี่ยวกับปัญหาเรื่องของการเงิน มันเป็นเรื่องของงาน ทำไมเราดูแบบนั้น เพราะว่ามันงานมันขึ้น งานที่ติดต่ออาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงาน งานซึ่งมีการเปลี่ยนผ่านตำแหน่งอาจจะไม่ลงตัว พอเราเห็นพื้นฐานของคนแบบนี้เราสามารถที่จะ เลือกเปิดไพ่3ใบเพื่อตอบคำถาม เป็นคำถามเจาะจงลงไป โดยที่หยิบ ไพ่ที่เหลือจากกองขึ้นมา ไพ่ที่เหลือจากการที่เราเลือก20ใบ21ใบนั้นขึ้นมา ถามทีละคำถามได้ อันนี้ก็คือการดู ไพ่เลือกไพ่ผังเมจิก21ใบ หวังว่า จะชอบกันนะคะ แล้วก็ลองเอาไปใช้หรือไปปรับเปลี่ยนได้แล้วแต่คุณไม่ได้ซีเรียสว่ามันต้องเป๊ะแบบนี้ ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยฉันน่าจะ ปรับเป็นแบบนั้นนั่นก็เขาเรียกว่าเป็น institution หรือญาณทัศนะซึ่งมันสอดคล้องกับของคุณก็ได้ ขอให้สนุก กับการดูไพ่ทาโร่ค่ะ โอเค งั้นเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ